พออีกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดยังอ่ะ
เห็ดดิน
ดินเหรอ
เห็ดดิน อ๋อ
พักแล้ว เอา มา
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับแอดมินอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เป็นบ่คะหาเห็ดค่ะ พาเที่ยวป่าค่ะพี่น้องมื้อนี้เข้ามาหาเห็ดกัน เพราะว่า อยากลองเบิงค่ะบ่เคย มาน้ำหนาเพิ่นไปเข้าไปหากันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้บ่
หาเห็ดกันพี่น้อง คนทีมงานครับคนหนึ่งทีมงาน มันแม่นเห็ดกินได้บ่นี่ เอาเฮียเบิ่งกันน่ะมันแม่นเห็ดกินได้บ่อยู่ โพ่นนี่
ดอกที่หยัง เออ
เห็ดหยัง
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่
เห็ดหยังครับ
ขอไข่
เห็ดเขาไข่
อืม
อันนี้แม่นเห็ดเขาไข่บ่
นั่นเฮ็ดดิน
เห็ดดิน
กินได้เหรอ
เห็ดดินไม่เอาก็ได้ เห็ดดินกินได้ด้วยเห็ดดิน
แม่นบ่
อืม
หึ มัน
นี่ดอกหนึ่ง
เออ
แม่น
ต้น
เห็ดดินพี่น้องเห็ดดิน
ดินที่ขอไข่ขอไข่ตัวแอน
เห็ดเขาไข่บ่
อืม
อืม
เห็ดเขาไข่เอา
นี่ดอกหนึ่งสิ
ไปเบิ่งให้ผมกันนะเพราะว่ามีอีกดอกหนึ่ง โอ้คือดอกจูมดีแท้
อืมพ่อมีกำลังใจหาอยู่
กูมันหายแล้วมันเป็นว่าเขาที่โตน
หายแล้ว
อ๋อ หลังจากย่างหามาโดนโอเค
นี่พี่น้อง
เราเฮ็ดงานที่เป็นแล้วเขาราคานี่เขาอยากมาหาพี่เอ้ย
ครับ
แต่ที่คิดดอกเก้าดอกเขาก็ดีใจดอกเขาก็ให้มาเนี่ย เป็นลูกเป็นหลาน
พูดดิ
อืม เออ
พูดดิ
อันนี้เฮ็ดแดง
อืม เห็ดแดงบ่
อืม
เอ้ยมาแล้วพี่น้องพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว
เห็ดแดงมันอยู่มันอยู่จังไหนอ๋ออยู่จังสี่บ่ อืม
เดี๋ยวเบิ่งอีกสักรอบก่อน ขออนุญาตเด้อขอหน่อยเด้อจ้า
โอ้เห็ดแดงสิ ได้ทีละดอกสองดอกก็เอา มันมักกินน้ำพ่นปะ เห็นล่ะเห็ด เห็ดแดงบ่
อืม
น้อยดอกแต่ก็ได้คือเก่า
โอ้มันเฒ่าแล้วเอาอยู่บ่
เอาโลด
เอาอันหนึ่ง ใส่เลยเร็วๆเลย
มันเฒ่าแล้ว
ใส่ตะกร้า นี่นี่
อืม ว้าวพี่น้อง โอ้โหโอ้โห อ๋อมันเฒ่าแล้ว
ไม่เข้าหรอก
อืม
แถวนี้พ่อมีอยู่
เห็ดแดงเนาะ
อืม ต่อต่อ
ใช่หรอ อ่า โอ้พี่น้อง พ่อเจ้าจ้า งามจ้างาม เอาเลยค่ะ เราต้องเอาไว้เป็นเชื้อด้วยกัน
เราเป็นเชื่อป่ะ
จ้าไปเชื่อไว้
อนุรักษ์ไว้
แมน อุ้ย
โอเค
โอเค
เอาเลยเราเก็บเชื้อไว้ให้เกิดต่อไป
จ้า
โอเคขยายต่อไป เฮ็ดยัง
จ้า เหนียวว่า เฮ็ดผึ่งแข็งเลยค่ะ
แค่นบ่
นั่นแหละ
อืมกินได้บ่ไอ้เหี่ยว ฮะกินได้บ่ เมื่อกันนะ
อืม
ได้
กินได้บ่
อืม
กินได้ครับเอาเก็บ
แม่นบ่
ดอกไม้มันเอาไว้ซะเนี่ยมันมีดอกหนึ่งบ่
มึงดีดี อืม
ผม
เอาไว้นั่นแหละมันเป็นเชื้อ ดอกน้อยมันเป็นเชื้อต่อไป
แม่นบ่
เชื้อละ มันอยู่จังไหนล่ะ
โอ้ยดอกงามบักค่ะพี่น้อง
อืม
เอาเลยเลย
เอาเลย
ขอเด้อ โอ้ยอวบอวบ สวยๆงามๆพี่น้อง เห็ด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 ดิน
ที่แล้วได้เฮ็ดเสียเลย
พออีกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดยังไง
เห็ดดิน
ดินเหรอ
เห็ดดิน โอ้ย
พักแล้ว เนาะ
โอ้ย
มา
โอ้ย เฮ้ยมาลองกองแกง เอาคือเก่า เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดง